จิตดับวิญญาณ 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 เพราะว่าเมื่อวิญญาณดับแล้วนามรูปก็ดับ จิตดับวิญญาณนะครับเพราะว่าวิญญาณนั้น ไป รู้ ไปเห็นไปได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อจิตดับวิญญาณแล้ว จิตก็ว่างจิตก็สงบ นะครับเพราะว่า วิญญาณเป็นตัว รับรู้นะครับเป็นผู้รู้ เมื่อจิตดับวิญญาณแล้วจิตก็ พ้น นะครับพ้นไปจาก การเกิดตายของวิญญาณ นะครับ จิตหลุดพ้นจากวิญญาณที่เกิดดับ นะครับวิญญาณมีสภาพที่เกิดดับได้ มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงมีสภาพที่ไม่แน่นอน การส่ง การเกิดของวิญญาณ นะครับเป็นการเกิดของ ตัณหาเป็นการเกิดของความทุกข์เป็นการเกิดของอวิชชา อุปทาน นะครับ เมื่อจิตดับวิญญาณได้แล้วนะครับจิตก็ว่างจิตก็สงบจิตก็บริสุทธิ์ จิตก็สะอาดนะครับจิตก็หลุดพ้น จิตก็ว่างนะครับ จิตดับวิญญาณนะครับจิตดับวิญญาณ เพราะว่าเมื่อวิญญาณดับไปแล้ว มาร ที่จะคอย พาไปให้เกิด กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร อีก ครั้งหรือว่าอีกทีหรือว่าเกิดซ้ำซ้อนซ้ำซากเกิดแล้วเกิดอีก ก็ ไม่มีนะครับ เพราะว่ามารนั้นต้องใช้วิญญาณของเราไป เกิดนะครับต้องอาศัยวิญญาณแต่เมื่อเราจิตดับวิญญาณแล้ว มารหาวิญญาณไม่เจอ ก็ไม่สามารถพาเราไป เกิด ตายในกิเลสมาร หรือว่า เป็นไปทุกข์ไปขังอยู่ในกิเลสมารหรือว่าขันธมาร หรือว่าอภิสังขารมาร หรือว่าเทวบุตรมารหรือว่ามัจจุมารได้อีก เพราะวิญญาณเมื่อจิตดับวิญญาณแล้วสมัครดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ นะครับ วิญญาณก็ ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดอีกนะครับ เมื่อไม่มีวิญญาณขันธ์ห้าดับแล้ว กายก็ผ่องใสจิตใจก็ผ่องใสนะครับ ไม่เศร้าหมองไปด้วย การ ผสมปรุงแต่งของวิญญาณ เพราะทุกครั้งที่มีการเกิดของวิญญาณนั้นอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับเกิดกิเลสบ้างเกิดกรรม เกิด สังขารปรุงแต่งบ้างเกิดความตาย เกิดความ เป็นมารขึ้นมาในชีวิตบ้าง แต่เมื่อจิตดับวิญญาณแล้วนะครับ วิญญาณที่เรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อจิตดับวิญญาณแล้วนะครับก็หลุดพ้น หลุดพ้นจากวิญญาณ ฉะนั้นจิตดับวิญญาณไว้ก่อนเลยนะครับเมื่อดับวิญญาณได้แล้วก็นิพพานได้มันก็เย็นจิตเย็นใจจิตใจก็สงบจิตใจก็บริสุทธิ์ผ่องใส เพราะว่าเครื่องเศร้าหมองคือวิญญาณที่คอยปรุงแต่งก็ไม่มีนะครับ จิตดับวิญญาณแล้วก็เป็นอิสระ อิสระจากการเกิดการตาย อิสระจากความทุกข์ยากลำบาก ในการต้องไปยินดีพอใจเพลิดเพลิน ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ซึ่งวิญญาณนี่แหละพาไปเกิดนะครับเกิดดูเกิดรู้เกิดเห็นเกิดดมกลิ่นลิ้มสัมผัส เกิดมากทุกมากเกิดบ่อยทุกบ่อยเกิดนานทุกนาน ทีนี้เมื่อเราเบื่อหน่ายเราเกิดวิราคะธรรมนะเห็นการเกิดดับของวิญญาณที่มันซ้ำซ้อนซ้ำซากจำเจ ในกามภพกามภูมิหรือว่ารูปภพอรูปภพกามภูมิรูปภูมิเนี่ยมันก็แค่นั้นก็แค่อารมณ์ แค่ความรู้สึก แค่ความคิดแค่การปรุงแต่ง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกสังขารร่างกายไปตามเรื่องตามราว ซึ่งก็เป็นอสุภะอสุภัง ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนนะครับจิต